ตัวละครใน Project Zomboid สามารถกินน้ำแบบอัตโนมัติได้โดยการเก็บไว้ที่ช่องเก็บของของตัวละคร น้ำมันก็จะถูกใช้งานไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับเวลาและความเหนื่อยล้าของตัวละคร ผักและผลไม้บางชนิดสามารถดับอาการกระหายได้ น้ำที่ไม่จำกัดนั้นสามารถตักมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ หากระบบน้ำประปาถูกตัดออกไปแล้ว น้ำก็จะเหลืออยู่อย่างจำกัด แหล่งน้ำที่ปนเปื้อนนั้นสามารถหาได้จากน้ำฝนและน้ำทะเล หาน้ำที่ปนเปื้อนได้จากน้ำฝน นำน้ำที่ปนเปื้อนนั้นมาต้มโดยการใช้เตาไฟฟ้า การต้มน้ำด้วยเตาไมโครเวฟ สามารถทำผ้าพันแผลแบบฆ่าเชื้อได้โดยใช้น้ำต้มที่กำลังร้อน การต้มน้ำด้วยกองไฟ การต้มด้วยเตาผิง การต้มน้ำด้วยเตาย่างบาร์บีคิว หากคุณต้องการน้ำในปริมาณที่มากๆ ผมขอแนะนำตู้กดน้ำ ตู้กดน้ำนั้นจะบรรจุน้ำ 250 ยูนิต นอกจากนั้นคุณยังสามารถยกตู้กดน้ำกลับบ้านไปได้ สำหรับผมไหม บ๊ายบายครับ